กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ต้นคนดีคนเดิมคนนั้นคนนี้ <laughs> นี่มาต่อจาก คลิปที่แล้ว ราฟาเอล เลอา ดูค่าพลังกันก่อนเลย แรดฟอร์ด2ตัวเข้าไปปวดหัวเลยสูง188ขนาดเท้าขวา เป็นแบบ roaming flank แบบ false nine แหละ พลังก็ เลี้ยงบอลสีเขียว speed ต้น kick power ใช้ได้อยู่ skill มี double touch มี chop ปั่น ยิงสาย super sub ด้วยตอกส้น ยิงจังหวะเดียว ก็ใช้ได้อยู่ ราฟาเอล เลอาก็จัดเลยละกัน แบบไม่มีอีโก้ ขอลองแบบตุกติกกับมันหน่อยดิ แบบ เล่นลิ้นอ่ะ
เล่นลิ้นแบบใช้สูตรอะ มันมีแค่50ตัวเองนะ มันใช้สูตรหน่อยวะ ราฟาเอลเลยเอา กดไปกดมากดมั่วๆงั้นแหละไม่ใช่สูตรหรอกนะทุกคนผมก็มั่วไปอย่างนั้นแหละ ปึ๊บเข้าออก เข้าออก เข้าออก ก็ดูพลังอีกที แล้วก็ออกไปกดเลยไปผมว่าถ้าไม่ได้ก็แบบต้องแบบตุกติกแล้วแบบ
กดทีเผลอ เป็นไงเรา ก็กดทีเผลอไว้ก่อน ข่าวจั๊ว อุ้ยเบอร์เจ็ดคือเวอร์ แอดลี่ ราฟาเอล เลอา ผมชอบแบบ ตัวที่มันแบบมีความเร็วอะแบบ ผมเล่นสวนกลับไงผมไม่ได้เล่นคลองบอลไงจังหวะสวนกลับมันต้องใช้ตัวที่แบบ speed ต้นความเร็วจัดๆแล้วก็ยิงแบบคมๆแบบสวนจังหวะเดียวแบบตุ้มหายอ่ะ ผมเลยชอบพวกวินิซิอุสเปเป้แรดฟอร์ดแล้วก็ไอเนี้ยอมอนเนี้ย ราฟาเอล เลอานะ แล้วผมไม่มีสักร่างเลยนะร่างโครงร่างเขียวร่างอะไรก็ไม่มีก็เป็นร่างนี้ร่างแรกเลยเลอายังไม่เคยจับเคยจับแต่ร่างธรรมดา ร่างซื้ออะร่างใช้เงินซื้ออะ ไม่ได้ใช้ทองเปิดอะ มา ขอร้อง โบนูชิ ปับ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  ปับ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  เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก เป็นไง ข่าวจั๊ว ไงล่ะทุกคนบอกแล้ว สูตรไม่มีอยู่จริง เปิดแบบไม่มีอีโก้ดีกว่าไวกว่าเยอะ คลิปยาวขี้เกียจตัด ปาบกดแบบไม่มีอีโก้แบบต่อเนื่องแบบ โป๊ะโบ๊ะโบ๊ะยังไงนี่ไง วู้ เป็นไงล่ะทุกคน ก็ใช้ได้อยู่ ไปตามล่าตัวอื่นต่อดิป่าวะ เฮ้ย ก็ได้ง่ายเกินพี่ก็ได้ง่ายเกินไม่ง่ายนี่หว่าผมเปิดไปแล้วตอนแรกมันผมเปิดไป25 ครั้งแล้วนี่หว่า คลิปที่แล้ว เออใช่ผมเปิดไปแล้ว โหนึกว่าดวงดีอะไรครับเนี่ยทุกคนระวังนะอย่าไปกดขายนะ โคนามิมันเล่นลิ้นแบบ มันจะมาแบบ เปิดปุ๊บขายปั๊บอะ มันเล่นความเคยชินกับเราแบบ muscle memory อ่ะมันจะให้เรากดขายแล้วเราจะได้ไปเปิดอ่ะ เดี๋ยวตัวอะไรโอ้ยก็ได้อยู่นะไม่ถึงครึ่งแพ็ค23 ครั้ง23 ครั้งเลเอา แรดฟอร์ดได้แล้วแรดฟอร์ดได้2ตัวด้วย ไงล่ะ เปดี้นี่ ผมไม่ได้ฟูลบาซ่าว่ะผมไม่ได้เด็กบาซ่า ที่น่าสนใจก็คือโคมอง เลาตาโร่นี่ก็ยิงคมอยู่นะยิงได้2เท้าด้วย เนี่ยเลกูลาลิ แล้วก็ อะไรนะนี่โคมอง เลาตาโร่ เนี่ยทุกคนผมไอ้นี่มากเลยแบบแพ็คเนี้ยแพ็คอาร์เซนอลเนี่ย น่าจะเป็นพวกโอเดกาดหรือไม่ก็อะไร บักโยซาก้าเชซุสหรืออะไรอย่างเงี้ยโห โทมิยาสึเพื่ออะไรนี่ขนาดผมไม่ใช่เด็กผีนะเนี่ย หรือว่า อาทิตย์หน้ามันจะเอาโอเดกาดมา ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ดีบาร่าก็น่าสนใจนะทุกคน ตัวแบบรูปร่างก็ไม่ได้เตี้ยมาก177คมอยู่คมหรือเปล่าแต่ว่าแบบ เท้าซ้ายแต่เขาเล่นได้แบบ เนี่ยเล่นได้เยอะอยู่ hole player ด้วย แบบตัวแบบสอดแทรกขึ้นมาหาจังหวะยิง เลี้ยงบอลครองบอลก็ดีอยู่นะ เดี๋ยวไว้ดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้ ไปดูตอนนี้ไปดูราฟาเอลเลอาก่อนละกันละเปิดนี้แถมไปอีกหนึ่งทีวะทุกคนเอาแอนโทนีวะ แอนโทนี skill ไหนวะแอนโทนี skill อะไร through passing skill โยน ยังไง เกาะอังกฤษหน่อย5 ดาว เดอะหมุนเบอร์21สวยมากมาก ว้าว น่าจะเก่งกว่าร่างแมนยูนะเอ้ยไม่ใช่ร่างดาร์บี้อะ เดอะหมุนเดอะหมุน พอเอ้ยลืมล็อก แล้วก็ ไปจัดการราฟาเอลเลอาเลยละกันล็อกไว้ก่อนนะตัวนี้ อันนี้ล็อกยังล็อกแล้วที่เหลือก็ขายทิ้ง
ไฮทิ้ง ปาเยนี่มีแล้วมีร่างนะร่างแบบนี้ร่างแบบนี้ร่างแบบนี้ วารานแม็กทอมเราไว้ก่อนนะ วันบิส
วันบีนี่มีกี่ตัวเนี่ย2 ตัวเลยอะ แม็กทอมก็2 ตัวแล้วผมขายทิ้งไปเลย <laughs> แรดฟอร์ดยัง2 ตัวทุกคนคิดดู up level ไป
ตับ30 28ละ
สวยมากมาก เลยเอาจะอยู่แผน ไหนนะ น่าจะอยู่แผนเนี้ย เฮ้ยแต่เล่นหน้าเป้าได้นี่ ลาเฟลเลยเอาโอ้ย แทน ใคร แทนเมสซี่แล้วกัน เลยเอาเล่นได้ตรงไหนบ้าง ซ้ายฝั่งซ้ายทั้งหมดถ้าฝั่งซ้ายทั้งหมดไปเอาแบบแผนอื่นไว้ดีกว่าหรอ สักครู่นะทุกคนผมขอปรึกษากับตัวเองก่อนวะ เอาแผนนี้ดีกว่า นี่ แผนไต่แหลง ลาเฟลเลยเอาแทนพี่เบกดีกว่า ไปเอาพลังกันเลยทุกคน auto นำร่องไปก่อน มันไม่ได้อัพโกให้นะ ดูดีๆนะ ควบคุมบอลตอนบอลตับปั๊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 บ ปั๊บ ปั๊บ9393ก็ประมาณนี้นะทุกคน น่าจะ100แล้วใครอยากอัพ play style ใช่ไหม ก็ ลดไว้ก่อน ลดไว้ก่อนแต้มหนึ่งหักออกไปก่อนแต้มหนึ่งแล้วก็ ยืนยันไป แล้วเราก็ไปดูตอนเอาใส่ทีมว่ามันร้อยอยู่หรือเปล่านะ ปั๊บ ไม่ร้อยเห็นไหมถ้าไม่ร้อยอ่ะเราก็มาอัพต่อ อัพคืนมัน น่าจะร้อยละนี่ อัพคืนไปก็4 8 8 8 10จัดไป น่าจะ100ตึงตึง เป็นไงล่ะทุกคนราฟาเอลเลยเอา ดูค่าพลังกันหน่อยเร็ว ยู สูง188แล้วก็ roaming flank skill bot ก็เยอะอยู่4อัน เล่นแบบปีกซ้ายได้ แล้วก็ กลางซ้ายเอ้ยกลางซ้าย ปีกซ้ายเขาเรียกปีกหรือเปล่าตรงนี้ ปีกซ้ายแล้วก็ เอ้ยเขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกปีกซ้ายข้างบนอะ ล่างเรียก full back wing back แล้วก็ wing ไม่ back ช่างมันเถอะทุกคนก็เล่นได้3ตำแหน่งหน้าเป้าได้ด้วย SS ก็ได้แต่ว่าได้ไม่เยอะพลังไปดูค่าพลัง เก็บลูก82ควบคุมบอล86เลี้ยงบอล92ก็ครองบอล85ส่ง80ส่งโยนอ่ะ มันจะมีส่งสั้นกับส่งยาว ส่งสั้น80แล้วก็ finishing 83 curve 79ปั่นโค้งๆ speed ต้น93เอ้ยความเร็ว93 speed ต้น93 kick power 85 body physical contact 79 balance 88ก็ใช้ได้อยู่นะ stamina 84แล้วก็เกือบจะถนัด2เท้า skill มี double touch มี chop มี skill รีเลี้ยงบอลปั่นโค้ง ยิงสายตอกส้นยิงจังหวะเดียว แล้วก็มี super sub นะทุกคน ราเฟลเลยเอาตึงๆว่ะทุกคน ตึงจ้าตึงจ้า แต่ต้องไปลองเล่นดูเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับโยโย่ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน บาย